สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชฌิมาพลนำ จากประเด็นปัญหาโต๊ะเรียนบางห้องในตึก RN ยังมีบางส่วนที่เกิดความชำรุด เป็นเหตุให้นิสิตได้รับผลกระทบจากการวางสิ่งของ จนทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินส่วนตัว
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัญรัตน์ นาถธีรพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักศึกษาทั่วไป ได้ชี้แจงว่า ทางสำนักศึกษาทั่วไปทราบถึงปัญหาโต๊ะเรียนและเก้าอี้ที่ชำรุดภายในตึก RN โดยได้ดำเนินการแก้ไขทันทีในส่วนที่สามารถทำได้ เช่น การนำเก้าอี้ชุดใหม่เข้ามาทดแทน การซ่อมแซมเบื้องต้นจากทางทีมงานช่างประจำสำนักศึกษาทั่วไป ส่วนโต๊ะและเก้าอี้ที่ชำรุดมากเกินไปจะถูกรวบรวมเก็บไว้ เพื่อรอการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากทางมหาวิทยาลัย
ก็คือเราเนี่ยจะสำรวจดูว่าเรามีอะไรชำรุดอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ ถ้าชำรุดและซ่อมได้ เราก็จะซ่อมเองเพราะว่าเราก็จะมีทีมช่างของสำนักศึกษาทั่วไปใช่ไหมคะแต่ถ้าอันไหนที่มันซ่อมไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะเก็บรวบรวมแล้วก็เอาไว้ของงบประมาณของมหาวิทยาลัยทีเดียว ซึ่งเวลางบประมาณเนี่ยก็คือจะเป็นขอปีละครั้งเนาะก็คือจะเก็บไว้ทั้งปีเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนช่วงของงบประมาณเราก็จะไปดูว่าเนี่ยเรามีอะไรที่เราจะต้อง ซื้อบ้างหรือซ่อมบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โปรเจคเตอร์แอร์เก้าอี้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็แต่ถ้าหนูเห็นว่ามันช้าหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นเรื่องของการรองงบประมาณที่มันจะเข้ามามากกว่า แต่ชุดไหนที่งบประมาณเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นเซตเลยว่า อันนี้เราขอเก้าอี้จำนวนเท่านี้ ราคาเท่านี้แล้วก็จะได้งบประมาณปีนี้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็สั่งซื้อเลย ได้ผู้ประกอบการที่เราจะซื้อเก้าอี้จากเขา เขาก็จะมาติดตั้งให้เราอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นชุดๆถ้ายังเห็นว่ามัน พังอยู่หรืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นชุดที่รอซื้อในรอบงบประมาณอะไรเงี้ยค่ะ
ขณะเดียวกัน ทางด้านอาจารย์จตุรงค์ ประเสริฐสังข์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาสภาพแวดล้อมอาคารที่ยั่งยืน ได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และกำลังพยายามรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งซ่อมว่ามีที่ใดที่เกิดปัญหา พร้อมระบุว่าหากนิสิตเกิดปัญหาในจุดใด สามารถแจ้งได้ในลักษณะของการแจ้งปัญหาทางออนไลน์ ที่ทางสำนักศึกษาทั่วไปกำลังจะดำเนินการขึ้นในอนาคต
อะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มช่องทางเช่นอาจจะเป็นกลุ่มไลน์หรือการจะอาจจะแบบสร้าง Google Form บางอย่างขึ้นมาเพื่อให้เราแจ้งซ่อมได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกช่องทางที่จะช่วยให้ การแจ้งซ่อมมันกว้างขึ้นทุกคนสามารถแจ้งได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางด้านนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวนหนึ่ง ได้สะท้อนปัญหาการใช้โต๊ะเลคเชอร์ที่ชำรุด โดยระบุว่า โต๊ะบางตัวพับเก็บเองระหว่างใช้งาน ทำให้เสียสมาธิในการเรียน และอาจทำให้ทรัพย์สินเสียหาย หากวางสิ่งของไว้บนโต๊ะ ทั้งยังเสนอให้เปลี่ยนโต๊ะเลคเชอร์ใหม่
จริงๆอยากแนะนำว่าให้เปลี่ยนเอาเลคเชอร์ออกเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้ลำบากโดยเฉพาะคนที่ถนัดทางซ้าย ค่ะเขาก็จะไม่สะดวกอยากให้เป็นโต๊ะที่เป็นโต๊ะแล้วก็เก้าอี้นั่ง แบบที่แยกกันค่ะ
อย่างไรก็ตาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อัญรัตน์ ได้เผยว่า ภายในตึกอาร์เอ็นขณะนี้ได้มีการเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศใหม่ไปแล้วบางส่วน และคาดว่าภายในปี 2568 จะเปลี่ยนใหม่ครบทุกจุด โดยงบประมาณปี 2569 และยังได้ยืนยันว่า หากนิสิตได้รับผลกระทบจากการใช้อุปกรณ์ที่ชำรุด สามารถเข้ามาร้องเรียนโดยตรงที่สำนักศึกษาทั่วไป เพื่อหาทางช่วยเหลืออย่างมีมนุษยธรรม พร้อมทั้งวางแผนการซ่อมบำรุงใหญ่ในช่วงภาคฤดูร้อน ซึ่งเป็นช่วงที่มีการเรียนการสอนน้อย เพื่อลดผลกระทบต่อนิสิต ส่วนการซ่อมแซมเล็กน้อย จะดำเนินการในช่วงเวลาที่ห้องเรียนว่าง
นางสาวมัชฌิมา พลนำ รายงาน